เมื่อสองสุดยอดมวยต้องมาโคจรพบกัน เพื่อล้างบางพวกปล่อยกู้นอกระบบ และช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ สวัสดีครับ พบกับเรา Pizza Movie วันนี้แอดมินจะมาสปอยซีรีส์ Netflix แอคชั่นสุดมันเรื่อง Bloodhounds แต่ก่อนอื่นแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ตอนที่ 1 ในยุคสมัยโควิด -19 แพร่ระบาดรุนแรง เกาหลีเองก็เป็นหนึ่งประเทศที่มีการเคร่งครัดและเข้มงวดมาก พี่หล่อคิมกอนอู นักมวยมือสมัครเล่น เขาที่เป็นคนดีโดยนิสัย พี่หล่อเห็นคนเมาอาละวาดขึ้นรถเมล์เขาก็ไปช่วย โดยที่ทั้งคนเมาและผู้โดยสารต่างไม่รับความเสียหายเลย จนคนในรถถึงกับปรบมือกันรัวๆให้กับความกล้าหาญและการความดีของเขา พอพี่หล่อกลับมาที่บ้าน เขาก็ต้องเศร้า เพราะแม่ไปกู้นอกระบบมา เพื่อยืดเวลาในการเช่าร้าน ดังนั้นเขาจะต้องช่วยแม่หาเงิน ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เศรษฐกิจซบเซาทำให้ตึกสูงกลางกรุงโซลไม่สามารถก่อสร้างต่อไปได้ รัฐบาลจึงเรียกตัวแทนธนาคาร และประธานฮงมาเพื่อต่อรองกัน แต่แล้วประธานคิมก็เข้ามา เขาเป็นประธานปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ที่สุดในเกาหลี ประธานฮงและตัวแทนธนาคารไม่ชอบขี้หน้าประธานคิมเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นคนปล่อยกู้นอกระบบ แต่ประธานคิมก็ขิงไปว่า ในอดีตพ่อของประธานฮงเคยหมดสภาพคล่อง พอประธานฮงจะมาอ้อนวอนขอร้องประธานบัง อดีตหัวหน้าของประธานคิม เพื่อขอเงินสดจำนวน 6,000 ล้านวอน ในตอนนั้นถือว่าเป็นเงินจำนวนมาก และด้วยเงินก้อนนั้นก็ได้สร้างรากฐานให้กับตระกูลของประธานฮง และเงินที่ประธานฮงต้องการในการสร้างตึกก็คือ 100,000 ล้านวอน โดยมีเงื่อนไขคือหลังจากสร้างโรงแรม ให้ประธานฮงสร้างคาสิโนไว้ที่ชั้นดาดฟ้า และสร้างบาร์เหล้าเล็กๆไว้ที่ชั้นใต้ดิน นอกจากนี้ถ้าโควิด -19 กลับมาระบาดอีกครั้ง ให้ประธานฮงช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วย การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี และประธานฮงเขาก็มีรอยแผลเป็นที่แก้ม แท้จริงเบื้องหลังประธานฮงเป็นมาอย่างไรกันแน่ ตัดมาที่การแข่งขันชกมวยมือสมัครเล่น และเนื่องจากเป็นช่วงโควิด -19 จึงไม่มีผู้เข้าชม จะมีเพียงพี่เลี้ยงและสื่อเท่านั้น พี่เทฮงอูจิน เขาเป็นนาวิกเก่า พี่เทนั้นโคตรจะมั่นใจ เขาต่อยชนะทุกคน จนกระทั่งมาชิงแชมป์กับพี่หล่อ ทั้งคู่สู้อย่างสูสี โดยที่พี่เทมีไม้เด็ดคือการต่อยเคาน์เตอร์ระยะไกล ต่างกับพี่หล่อที่มีไม้ตายเป็นวันพันแมนฮุกเข้าลำตัวทีเดียวร่วง พี่เทประมาทจนโดน ulti พี่หล่อเข้าไปหนึ่งที แต่เขาก็โคตรจะอึด พี่เทพยายามยั่วยุพี่หล่อเข้ามาต่อย เพื่อจะให้เขาต่อยหมัดเคาน์เตอร์ตามแผนที่วางไว้ แต่สุดท้ายพี่หล่อโยกหลบเข้าไปต่อย เข้าตับเต็มๆทำเอาพี่เทร่วงแพ้น็อกทันที เขาที่โคตรจะเซ็ง พอออกมาก็เจอพี่หล่อ เขาชวนไปกินหมูสามชั้นกัน ตอนแรกพี่เทก็ลีลาจะไม่ไป แต่สุดท้ายก็ไปกินด้วยอยู่ดี พี่เทก็ถามเขาไปว่าทำไมถึงใช้แต่หมัดซ้าย พี่หล่อเลยบอกว่าก็เขาไม่เคยเจอใครต้องใช้หมัดขวามาก่อน พี่หล่อต่อจากซื่อๆแต่มันก็จี๊ดใจพี่เทสุดๆ จากนั้นพี่หล่อเล่าให้ฟังว่าแม่ของเขาลำบาก เขาต้องหาเงินมาเยอะๆ พอพูดคุยกัน ปรากฏว่าพี่หล่ออายุน้อยกว่าพี่เท2 ปี แต่พี่หล่อกลับเคยเป็นนาวิกรุ่นพี่ พี่เทได้ยินดังนั้นก็ตะเบะทันที แล้วทั้งคู่ก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว ตอนกลับพี่หล่อก็ใบปลิวกู้นอกระบบให้ดู พี่เทจึงบอกว่าแต่ก่อน เขาเคยทำงานให้กับพวกปล่อยกู้นอกระบบ แต่พอทำก็รู้สึกสงสารคนที่ไปกู้เงินมา สุดท้ายก็เลิกทำไป พอกลับมาบ้านพี่หล่อก็เงินรางวัลให้แม่ทั้งหมดตัดมาที่พวกประธานคิมมันได้พี่แว่นไปหลอกปล่อยเงินกู้นอกระบบเพื่อจะยึดตึกบริเวณนั้นเป็นของตัวเองโดยหนึ่งในเหยื่อนั่นก็คือแม่ของพี่หล่อส่วนพี่หล่อที่มาที่ยิมเขาก็พบว่ายิมปิดเนื่องจากมีคนติดโควิดเขาที่ไม่รู้จะทำอะไรพี่หล่อเลยชวนพี่มาออกกำลังกายกันระหว่างทางเขาเจอกับคนจรจัดที่ล้มลงพี่หล่อเข้าใจว่าเขาถูกทำร้ายพี่หล่อรีบตามคนร้ายไปสุดท้ายพี่หล่อก็เจอน้องหมวยเธอบอกให้พี่หล่ออย่ามายุ่งเธอไม่ทำร้ายใครตัดมาที่แม่มียงเธอได้เอาเงินที่ประธานชเวให้เธอกู้โดยไม่มีดอกมาคืนแม่มียงขอบใจประธานชเวไปอย่างมากเพราะเงินก้อนนี้ทำให้ลูกสาวเธอรอดตายมาได้แล้วน้องหมวยก็กลับมาเธอเป็นคนไล่ตามเงินกู้ที่ประธานชเวปล่อยกู้น้องหมวยบอกประธานชเวว่าเขาที่ปล่อยกู้โดยไม่คิดดอกเบี้ยทำอย่างนี้สุดท้ายจะหมดตัวนะแต่ประธานชเวก็บอกว่าเขาดีใจที่ช่วยเหลือคนไว้ได้แล้วน้องหมวยก็บอกว่าพี่หนวดยางแจงมายองคนที่เธอจับได้ว่าเขาปลอมเป็นคนจรจัดแล้วก็บัตรประชาชนของพวกคนจนนำไปกู้เงินอีกทีน้องหมวยที่อยากจะตามสืบเรื่องนี้แม้ประธานคิมจะบอกว่าเธอไม่ต้องทำแต่น้องหมวยก็ไม่ยอมฟังเขาจึงให้ประธานมูลช่วยหาบริการให้หน่อยส่วนพี่หล่อและพี่เท่พวกเขาก็มากินข้าวบนดาดฟ้าสุดท้ายพี่หล่อก็แนะนำให้พี่เท่ไปทำงานส่งของกันเถอะเขาที่อยากจะเป็นนักมวยมืออาชีพแต่เนื่องจากทุกไฟถูกเลื่อนออกไปเพราะโควิด -19 ตัดมาที่พวกประธานคิมเขาได้จัดงานเลี้ยงฉลองให้กับเจ้าหน้าที่แว่นเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบแล้วเจ้าหน้าที่แว่นก็บอกว่าเรื่องคาสิโนท่านประธานาธิบดีจะผลักดันเต็มที่จากนั้นประธานคิมก็เอาทองคำให้ติดสินบนพอคุยกันเสร็จประธานคิมก็บอกว่าให้พี่เบิ้มและพี่แว่นตามไปเก็บที่พวกชาวบ้านจากนั้นพี่แว่นก็ไปเก็บหนี้จากแม่ของพี่หล่อเธอที่กลัวมากจึงรีบโทรหาพี่หล่อทันทีพอพี่หล่อไปถึงร้านเขาก็เจอกับบรรดาชาวแก๊งที่เตรียมต้อนรับพี่หล่ออยู่แม้เขาจะตัวคนเดียวแต่พี่หล่อโคตรจะเก่งเขาได้จัดการลูกกระจอกกันจนหมดทำเอาพี่แว่นกลัวเขาสุดๆแต่ว่าประธานคิมและพี่เบิ้มมาเข้ามาประธานคิมก็บอกว่าแม่ของพี่หล่อติดหนี้ถ้าไม่จ่ายเงินมาเขาก็จะพังร้านและพี่หล่อก็ต่อสู้กับพี่เบิ้มมันที่เคลื่อนไหวช้าแต่ความอึดนั้นเกินร้อยหมัดที่แรงสุดชีวิตของพี่หล่อทำอะไรพี่เบิ้มไม่ได้เลยแล้วพี่หล่อก็ถูกพี่เบิ้มอัดเละจากนั้นประธานคิมก็เอามีดมากรีดหน้าของพี่หล่อตอนที่2พี่หล่อถูกพามาที่โรงพยาบาลแม้อาการจะสาหัสแต่ด้วยความอึดถึกทนก็ทำให้เขารอดมาได้หมอแนะนำเรื่องการรักษาแผลเป็นบนใบหน้าแต่พี่หล่อไม่อยากเสียเงินเขาจึงปฏิเสธการรักษาไปพี่เท่แนะนำให้พี่หล่อไปแจ้งตำรวจแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะไอ้ประธานคิมมันขู่ไว้ว่าถ้าพี่หล่อเรื่องนี้บอกตำรวจมันจะฆ่าแม่เขาซะหลังจากที่พี่เท่ดูสัญญากู้เงินเขาก็บอกว่าพวกมันตั้งใจจะโกงอยู่แล้วและพี่หล่อต้องรีบหาเงิน100 ล้านวอนไปคืนพวกมันให้เร็วที่สุดพี่เท่พยายามหาเงินให้พี่หล่อเพื่อปลดหนี้แต่มันเป็นเงินจำนวนมากเขาไม่สามารถหามาได้อยู่ดีพอหมดหนทางพี่เท่ก็มาหาไอ้ผมยาวแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบไอ้ผมยาวใช้เงินก็ได้แต่มีเงื่อนไขก็คือพี่หล่อต้องมาทำงานกับมันพี่หล่อไม่อยากที่มายุ่งเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้เขาจึงปฏิเสธไปไอ้ผมยาวก็บอกว่าถ้าพี่หล่อไม่รับงานนี้มีหวังได้ตายแน่ๆแต่พี่เท่ก็เห็นด้วยพี่หล่อเขาจึงปฏิเสธไปตัดไปที่ประธานมูลเขาได้รับสมัครคนที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดตามคำสั่งของประธานชเว แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครโดนใจเขาสักคน แล้วประธานมุนก็เรียกตัวพี่เท่เข้ามาหา เขาเล่าว่าคนที่สามารถเคลื่อนย้ายเงินสดได้จำนวนมหาศาลก็คือประธานบัง และคนที่เขาไว้ใจที่สุดก็คือประธานชเว ตอนนี้ประธานชเวต้องการรับบอดี้การ์ดแต่พี่เท่ก็บอกว่าเขามาเพื่อกู้เงินนะ แต่สุดท้ายประธานมูลก็ให้เขากรอกข้อมูลไปเถอะตัดมาที่น้องหมวย เธอที่กลับมาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่หนวดให้ฟัง ว่ามันทำงานให้กับพี่แว่น พวกมันทำงานกันเป็นทีม และวิธีการนั้นประธานชเวก็เข้าใจเป็นอย่างดี น้องหมวยอยากให้ประธานชเวช่วยเหลือ แต่ประธานก็บอกว่าเขานั้นวางมือเรื่องนี้มานานแล้ว ตัดมาที่ประธานคิม มันได้ถามจางโด ลูกน้องมือสนิทให้ติดต่อประธานฮงได้แล้ว เขาอยากจะเซ็นสัญญาการสร้างคาสิโนแล้ว ส่วนประธานชเว เขาที่เห็นประวัติของพี่หล่อก็ถูกใจอย่างมาก พอบานโอก็แนะนำให้ประธานชเว รับทั้งพี่หล่อและพี่เท่เถอะเพราะว่าพี่เท่นั้นมีความรู้เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ แต่ประธานชเวก็ขอพบพี่หล่อก่อน แล้วพี่หล่อก็มาพบประธานชเว ครั้งแรกเขาเห็นหน้า ประธานชเวก็รู้ว่าพี่หล่อเป็นคนดี โดยประธานได้บอกว่าเขาต้องการให้พี่หล่อมาเป็นบอดี้การ์ดกับน้องหมวย จากนั้นพี่หล่อก็เล่าประวัติตัวเองให้ฟัง แล้วประธานชเวก็สนใจที่จะจ้างพี่หล่อ พอกลับมาถึงบ้าน แม่พี่หล่อก็ทำอาหารให้กิน ในขณะเดียวกันที่พ่อบ้านโอเอาเงิน100 ล้านวอนให้พี่หล่อ พอนั้นบอกว่านี่คือค่าจ้างล่วงหน้า2 ปี พี่หล่อทั้งอึ้งและร้องไห้ไปในเวลาเดียวกัน เขาซาบซึ้งใจที่ประธานชเวช่วยเหลือครอบครัวเขาในยามลำบาก พี่หล่อเอาเงินมาให้แม่ และบอกให้รีบไปคืนเงินพวกปล่อยเงินกู้เถอะ ตัดมาที่ประธานคิม เขาได้มาคุยกับประธานฮงตามที่นัดไว้ นอกจากประธานฮงแล้ว ยังมีผบ.มินด้วย พวกเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พอมาถึงประธานฮงให้ทุกคนดื่มเหล้าเต็มคาราเบล นอกจากนี้ผบ.มินยังรู้อีกว่าประธานคิมเคยติดคุกมาก่อน เรื่องนี้ทำให้ประธานคิมถึงกับหน้าชา สุดท้ายประธานฮงก็บอกว่าแกอย่าได้มายุ่งฉันอีก เพราะว่าตอนนี้ฉันหาเงินแสนล้านวอนได้แล้ว พอจบเรื่องประธานคิมก็สั่งให้จางโดพาพี่เบิ้มไปจัดการสั่งสอนประธานคิมซะหน่อย ตัดมาที่พี่หล่อและพี่เท่ พวกเขาได้มาหาประธานชเวเพื่อขอบคุณ และด้วยความจริงใจของทั้งสองคน ประธานชเวก็เริ่มจ้างงาน โดยคนที่พี่หล่อและพี่เท่จะคุ้มกัน นั่นก็คือน้องหมวย พอคุยกันจบ ประธานชเวก็สระผมซะหน่อย ทิ้งให้ทั้งคู่อยู่ที่ร้านหนังสือ แล้วพี่เท่ก็เผลอทำหนังสือตกลงมา แต่ปรากฏว่าหนังสือทั้งหมดนั้นคือเงินสดจำนวนมหาศาล แล้วพี่หล่อก็เล่าให้พี่เท่ฟังว่าเขาเคยเจอน้องหมวยแล้ว แต่ก็เป็นการเจอกันอย่างไม่ประทับใจ จากนั้นน้องหมวยก็มาที่ร้านหนังสือ พอมาถึงเธอก็รีบไล่พวกเขากลับไปทันที น้องหมวยด่าสารพัดเพื่อที่จะไล่พวกเขา พี่เท่ที่ทนไม่ไหว เขาก็จะจากไป แต่พี่หล่อเขาที่รู้สึกติดหนี้บุญคุณประธานชเว พี่หล่อคุกเข่าขอร้องเธอ พอทั้งบอกว่าประธานชเวช่วยเหลือเขาจากพวกปล่อยเงินกู้ ดังนั้นเขาต้องทำงานนี้ให้ได้ สุดท้ายน้องหมวยก็ยอมรับฟังเรื่องราวของพี่หล่อ จากนั้นน้องหมวยก็บอกว่าไอพี่หนุ่มไม่ได้เงินกู้จากประธานชเว โดยแกล้งเป็นคนจน ประธานชเวที่เชื่อก็ปล่อยเงินกู้ให้อย่างไม่คิดดอก แต่แท้จริง พี่หนวดกลับเป็นพวกนักต้มตุ๋นและเขาทำงานกับพี่แว่น น้องหมวยมีงานแรกทำก็คือ ให้พวกเขาตามพวกพี่หนวดไป เพื่อจะเฝ้าดูการทำงานพวกมัน โดยที่พี่หนวดได้ปลอมตัวเป็นคนเล่ร่อน พวกมันได้มาที่สถานีรถไฟใต้ดิน และพี่หล่อและพี่เท่ ก็ติดตามพวกมันไปติดๆพวกเขาพฤติกรรมการหลอกคนเล่ร่อนให้เอาบัตรประชาชนมาแลกกับสัญญาที่ว่าให้งานพวกเขาทำแต่แล้วพวกพี่หนวดพวกมันก็เจอคนเล่ร่อนที่เคยเอาบัตรประชาชนไปแล้วจากนั้นเกิดการทะเลาะกันพวกพี่หนวดกระทืบคนเล่ร่อนอาการสาหัสพี่หล่อที่แอบดูอยู่เขาก็ทนไม่ไหวรีบเข้าไปช่วยทันที ตอนที่ 3 พี่หล่อสามารถช่วยเหลือคนเล่ร่อนไว้ได้ทันในขณะเดียวกันที่น้องหมวยก็รู้เธอจึงด่าพวกพี่หล่อไปหนักๆน้องหมวยที่ติดตามพี่หนวดเป็นเวลานานแต่พวกพี่หล่อดันมาทำเสียเรื่องซะได้น้องหมวยไม่อยากเจอหน้าพวกเขาอีกแต่พี่เทก็พยายามโทรไปขอโทษและขอเวลาอธิบายพอพวกเขามาถึงน้องหมวยก็ด่าสารพัดพี่เทน้องหมวยทะเลาะกันอย่างหนักและพี่หล่อก็บอกว่าถ้าหากความสำเร็จของเขาต้องแลกกับการฆ่าคนเขาจะไม่ทำเด็ดขาดจากนั้นพี่หล่อก็เปิดแผลบนหน้าให้น้องหมวยดูพี่หล่อและพี่เท่ต่างออกมาจากร้านหนังสือด้วยความหดหู่และหมดหวังแต่แล้วน้องหมวยก็ส่งข้อความมาว่าเธอขอโทษที่คิดน้อยไปหน่อยน้องหมวยให้พวกเขากลับมาทำงานได้ส่วนพี่หนวดก็มารายงานพี่แว่นว่างานวันนี้พังไม่เป็นท่าเพราะมีคนมาก่อกวนแต่พี่หนวดก็เล่าว่าก่อนที่เขาจะมาทำงานให้พี่แว่นพี่หนวดได้ไปกู้เงินจากร้านหนังสือและเขาจำหมวกที่พี่หล่อใส่ได้ว่ามันเหมือนกับหมวกที่น้องหมวยใส่มาก่อนดังนั้นพวกมันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันว่าและพี่แว่นกับพี่หนวดก็มาที่ร้านหนังสือน้องหมวยที่รู้ทันเธอก็รีบปิดไฟและปิดประตูทันทีพี่แว่นได้ทำการตรวจสอบและคิดว่าร้านหนังสือร้านนี้น่าจะมีเงินอยู่จำนวนมากแน่ๆเพราะว่ามันคำนวณจากความหนาของประตูร้านจากนั้นพวกมันก็กลับไปและประธานชเวก็มาที่ร้านหนังสือท่านประธานที่รู้ว่าเกิดเรื่องมาเขาก็ตำหนิน้องหมวยแต่พี่หล่อก็ขอโทษแทนน้องหมวยก็บอกว่าคนอย่างพี่หล่อที่เป็นเหยื่อของพวกปล่อยเงินกู้เพียงแค่ประธานชเวดีดนิ้วคนอย่างพี่หนวดก็ถูกกำจัดไปแล้วประธานชเวไล่พวกเด็กๆกลับไปก่อนตอนนี้เขารู้ว่าพวกปล่อยเงินกู้อาจจะเป็นประธานคิมเขาจะให้พ่อบ้านโอสืบเรื่องนี้มาหน่อยพอออกมาทั้ง3คนก็ชวนไปกินหมู3ชั้นย่างแล้วน้องหมวยก็เล่าให้ฟังว่าเธอไม่ได้เป็นญาติกับประธานชเวหรอกตอนเด็กเธอป่วยเป็นมะเร็งไขสันหลังพ่อก็ตายดีที่ประธานชเวช่วยเอาไว้จากนั้นเขาก็สอนเธอทุกอย่างทำให้น้องหมวยคิดว่าประธานชเวเป็นเหมือนตาของเธอท่านเป็นคนดีจริงๆและพี่หล่อก็สำนึกบุญคุณท่านประธานเป็นอย่างมากตัดมาที่ประธานคิมตอนนี้มันวางแผนที่จะสร้างคาสิโนบนดาดฟ้าโรงแรมเนื่องจากตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดที่มาเก๊าคนก็ไปเล่นไม่ได้แล้วมันยังวางแผนที่จะติดกล้องวงจรปิดไว้ที่คาสิโนและก็ส่งคลิปให้ตำรวจเพื่อให้โรงแรมเจ๊งจากนั้นประธานคิมก็จะเทคโอเวอร์โรงแรมในราคาถูกโดยเขาต้องการให้พี่แว่นขายทุกอย่างให้หมดเพื่อที่เขาจะมีเงินแสนล้านวอนไปเซ็นสัญญาและแผนแรกก็คือการจัดการกับประธานฮงโดยการส่งคนไปซ้อมเขาแล้วก็ถ่ายคลิปโป๊เก็บไว้แบล็กเมย์ตัดมาที่ประธานชเวพอบ้านโอได้โทรมาบอกว่าคนที่ปล่อยเงินกู้ให้แม่พี่หล่อคือประธานคิมและในอดีตประธานชเวก็เป็นคนปล่อยเงินกู้รายใหญ่ที่สุดอยู่ๆเขาก็ปิดบริษัทประธานคิมในตอนนั้นมันโลภมากกว่าที่คิดมันและพี่เบิ้มได้แอบเข้ามาขโมยเงินในตู้เซฟแต่ว่าประธานชเวรู้ทันเขาได้ไปจัดการพี่เบิ้มแต่แล้วประธานคิมก็ใส่ช่วงเผลอเข้าไปแทงประธานชเว สุดท้ายเขาถูกพี่เบิ้มโยนลงมาจากตึกทำให้เขาต้องพิการจนถึงทุกวันนี้ ประธานคิมและพี่เบิ้มจัดการเผาบริษัทเพื่ออำพรางพร้อมทั้งเชิดเงินสดจำนวนมหาศาลแล้วประธานชเวก็บอกน้องหมวยให้เลิกยุ่งกับพวกปล่อยเงินกู้ซะเขาไม่อยากให้น้องหมวยต้องมีจุดจบเหมือนเขาตัดมาที่ประธานคิมเขาได้เอาทองคำแท่งมาเก็บไว้ที่ตู้คอนเทนเนอร์ลับตอนนี้ประธานคิมได้รวบรวมเงินได้อย่างมหาศาลมันบอกกับพี่เบิ้มว่าถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินเขาและพี่เบิ้มจะหอบทองคำพวกนี้ไปใช้ชีวิตที่เวียดนามและด้วยทองจำนวนขนาดนี้ก็เพียงพอให้พวกเขาอยู่ไปได้ทั้งชีวิตทางด้านพี่เท่เขาได้มาที่ร้านคุณป้าแต่ปรากฏว่าร้านของป้าโดนทำลายซะเละเพราะว่าป้านั้นไปกู้นอกระบบแต่ไม่มีเงินจ่ายไอ้ผมยาวที่เป็นเจ้าหนี้มันต้องเก็บเงินจากลูกหนี้รายเล็กรายน้อยเพราะว่าพวกพี่หนวดไปหลอกกู้เงินจากแก๊งของไอ้ผมยาวทำให้มันต้องบีบลูกหนี้รายย่อยแล้วทุกคนก็ตัดสินใจที่จะมาดักรอพวกพี่หนวดพวกมันที่รู้ตัวก็ทำเป็นว่าตกหลุมพรางแท้จริงพวกมันได้เตรียมพวกนักเลงเอาไว้เพื่อจะกระทืบพวกพี่หล่อและพี่เท่น้องหมวยที่เห็นท่าไม่ดีเธอก็รีบโทรหาประธานชเวทันที ตอนที่ 4 แล้วพี่แว่นเห็นหน้าพี่หล่อมันเกิดกลัวขึ้นมาแล้วก็รีบโทรบอกประธานคิมทันทีส่วนพี่หล่อและพี่เท่พวกเขาก็สู้กับนักเลง30 คนที่มีอาวุธครบมือพี่หล่อและพี่เท่อาศัย skill นักมวยเข้าสู้แต่ด้วยกำลังที่มากกว่าก็ทำให้พวกเขาเกือบแย่แล้วน้องหมวยก็ลงมาช่วยพวกเขาอีกแรงสุดท้ายทั้ง3คนก็กระทืบพวกนักเลงจนเละส่วนทางด้านแม่พี่หล่อเธอก็ถูกพวกนักเลงลักพาตัวไปแต่แล้วยางจุงมือมีดคนสนิทของประธานคิมก็มาช่วยแม่พี่หล่อไว้ได้ทันเขาเป็นมือมีดที่ไวสุดๆพวกนักเลงถูกเขาเล่นงานพวกมันถูกเขาตัดเส้นเอ็นพิการทุกคนส่วนดูยองมือมีดคนสนิทของประธานคิมก็มาช่วยพวกพี่หล่อแต่พอมาถึงปรากฏว่าพวกนักเลงก็ถูกกระทืบซะเละไปก่อนหน้านี้แล้วเขาเลยไม่ได้โชว์ฝีมือแล้วพวกพี่หล่อก็มาหาแม่ประธานชเวตำหนิทุกคนที่ไม่ยอมวางมือจากเรื่องนี้เขาให้แม่พี่หล่อไปที่บ้านเด็กกำพร้าก่อนส่วนยางจุงเขาก็บอกว่าจะร่วมมือกับดูยองเพื่อจัดการพวกของประธานคิมเองตัดมาที่ประธานคิมเขาได้มาหาลูกน้องที่ถูกยางจุงตัดเส้นเอ็นพอประธานคิมรู้เรื่องนี้เขาก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของมือมีดลูกน้องคนสนิทของประธานชเวส่วนยางจุงก็มาพบกับดูยองพวกเขาไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานพวกเขาแค้นประธานคิมมากและก็เตรียมวางแผนแก้แค้นให้เพื่อนๆในอดีตส่วนประธานคิมเขาก็เล่าให้พวกลูกน้องฟังเกี่ยวกับฝีมือของมือมีดคนสนิทของประธานชเวและหลังที่เขาจัดการประธานชเวได้ก็ร่วมมือกับพี่เบิ้มและแก๊งนักเลง2แก๊งอาศัยตอนที่พวก5มือมีดไม่อยู่ด้วยกันจัดการได้แต่ว่าก็เหลือ2คนนั่นก็คือยางจุงและก็ดูยองแล้วประธานคิมก็บอกว่าเขาอยากเอาเงินสดที่ประธานชเวมีอยู่ทั้งหมดส่วนพ่อบ้านโอก็บอกรายละเอียดลูกน้องของประธานคิมโดยดูยองจะจัดการพี่แว่นส่วนยางจุงจะจัดการประธานคิมแล้วประธานชเวก็เตือนว่า ข้างกายเขามีพี่เบิ้มคนที่มีแรงมหาศาลให้ระวังไว้จะดีกว่าแล้วยางจุงก็แนะนำพวกเด็กๆไปย้ายเงินจากร้านหนังสือมาดีกว่าเพราะตอนนี้คนเราเหลือน้อยมากที่บ้านทุกคนกินข้าวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันแม่พี่หล่อทำอาหารทุกคนกินน้องหมวยที่กินเข้าไปก็รู้สึกอบอุ่นเธอรู้สึกว่าตอนนี้เธอได้มีครอบครัวอีกครั้งจากนั้นก็เริ่มแผนการโดยพี่หล่อพี่เทและน้องหมวยไปขนเงินสดจากร้านหนังสือเพียงแต่ว่าพวกประธานคิมก็มาที่ร้านหนังสือเช่นเดียวกันจางโดดักจัดการน้องหมวยส่วนพี่เบิ้มได้ไปจัดการพี่หล่อและพี่เท่แม้พวกเขาจะมีคนมากกว่าแต่พี่เบิ้มมันก็โคตรอึดถึกทนนานทั้งพี่หล่อและพี่เท่ต้องสลับกันเข้าไปลุมส่วนน้องหมวยที่ถูกจับตัวไว้เธอก็สลัดจนหลุดและก็รีบหนีไปน้องหมวยอาศัยไหวพริบและความเร็วจัดการกับจางโดจะอยู่หมาดส่วนทางด้านพี่เบิ้มมันก็เกือบจะฆ่าพี่เท่ได้พี่หล่อเห็นดังนั้นก็สติหลุดเขาเข้าไปต่อยที่กกหูพี่เบิ้มแล้วก็ซัดซัดซัดจนพี่เบิ้มนั้นหมดสภาพพี่เท่เห็นว่าถ้าปล่อยให้พี่หล่อต่อยต่อไปมีหวังพี่เบิ้มได้ตายแน่เขาเลยรีบเข้าไปห้ามเอาไว้ส่วนน้องหมวยก็รีบคล้องกุญแจมือจางโดและก็มาสมทบพวกพี่หล่อทันทีจากนั้นพวกเขาก็กลับมาหาจางโดแต่ปรากฏว่ามันหนีไปแล้วจางโดได้โทรรายงานประธานคิมข่าวนั้นโกรธมากและบอกให้เรียกลูกน้องไปจัดการพวกพี่หล่อทันทีส่วนพวกพี่หล่อก็รีบขนเงินและทองขึ้นรถพอขนเสร็จปรากฏว่าพวกประธานคิมก็มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาน้องหมวยกับพี่เท่ไปด้วยกันพวกเขาขับรถนำโดยให้พี่หล่อขับรถตามอย่างติดๆแต่แล้วน้องหมวยให้พี่หล่อขับรถขึ้นไปนำส่วนเธอจะเป็นคนสกัดพวกมันเองสุดท้ายน้องหมวยก็สกัดพวกมันได้แต่รถของเธอก็ยางแตกไปต่อไม่ได้ทั้งคู่จึงรีบขนเงินสดกับทองมาที่รถของพี่หล่อทันที ตอนที่ 5 พวกพี่หล่อสามารถหนีพวกประธานคิมไปได้ส่วนประธานชเวเขาก็รู้ว่าพวกพี่หล่อโดนดักซุ่มโจมตีแม้พวกเขาจะไม่เป็นไรแต่ว่าเงินที่ร้านหนังสือก็หายไปหมดแล้วดูยองที่สืบรู้ที่อยู่ของพี่เบิ้มเขาได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลทางด้านประธานคิมเขาได้สั่งให้จางโดสืบหาที่กบดานของประธานชเวนอกจากนี้ประธานคิมยังสั่งให้จางโดดักซุ่มดูพี่แว่นและพี่เบิ้มไว้เพราะเขาคิดว่าพวกประธานชเวน่าจะดักรอเล่นงานพวกเขาอยู่ทางด้านประธานชเวเขาก็บอกพี่หล่อว่าพวกเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วแต่พี่หล่อสัญญาว่าจะช่วยเหลือประธานชเวอยู่ดีตัดมาที่ทุกคนกำลังกินข้าวกันพวกเขาวางแผนดูยองและน้องหมวยจัดการพี่แว่นส่วนยางจุงและพี่หล่อพี่เทจะจัดการจางโดว่าแล้วพวกเขาฝึกหนักก่อนจะจัดการพวกมันโดยดูยองได้ไปปาดคอไอพี่แว่นแต่พวกมันก็ดักซุ่มโจมตีเขาไว้ได้ดีที่น้องหมวยช่วยได้ทันส่วนพวกยางจุงพวกเขาก็ลากตัวจางโดไปสอบปากคำประธานคิมที่รู้ว่าจางโดถูกลักพาตัวไปเขาก็ให้ลูกน้องตามสืบที่อยู่เขาทันทีทางด้านจางโดมันก็ถูกทรมานเพื่อถามถึงข้อมูลของประธานคิมตอนแรกมันก็ใจแข็งไม่ยอมบอกแต่สุดท้ายประธานชเวก็เกลี้ยกล่อมจางโดก็ยอมเปิดปากเขาบอกว่าประธานคิมเก็บวิดีโอลับที่ไว้แบล็กเมย์พวกคนรวยและวิดีโอนั้นก็ถูกเก็บไว้ที่เซฟลับแต่ว่าข้อมูลนี้เป็นดาบสองคมประธานคิมสามารถทำลายไฟล์นี้ได้ทุกเมื่อและเรื่องสกปรกประธานคิมมักจะให้หัวหน้าจองจัดการเก็บกวาดทุกอย่างประธานชเวรักษาสัญญาว่า ถ้าหากจบเรื่องนี้เขาจะส่งตัวจางโดไปอยู่ที่ต่างประเทศตอนที่ 6 ประธานคิมได้มาคุยกับประธานฮงเขาต้องการให้ผบ.มินสืบหาที่อยู่พวกพี่หล่อประธานคิมมั่นใจว่าด้วยอำนาจของผบ.มินสามารถหาอยู่นั้นได้ทางด้านน้องหมวยเธอก็คุยกับประธานชเวแล้วเขาก็บอกให้วางมือจากเรื่องนี้เถอะประธานชเวอยากไปเที่ยวอิตาลีกับพวกเด็กๆจากนั้นเขาก็ชวนทุกคนไปดื่มที่บ้านประธานชเวบอกว่าเขาจะต้องจัดการไฟล์วิดีโอลับนั้นให้ได้ถ้าเรื่องนี้สำเร็จประธานคิมก็ไม่รอดแน่แล้วทุกคนก็มาดื่มฉลองกันพอดื่มกันเสร็จดูยองก็คุยกับยางจุงดูยองบอกว่าอีกไม่นานเขาก็จะเป็นพ่อคนแล้วยางจุงที่รู้ก็บอกให้เขารีบกลับบ้านเถอะส่วนประธานชเวคุยพี่หล่อว่าในอดีตพ่อของน้องหมวยที่เป็นคนขับแท็กซี่ต้องฆ่าตัวตายเพราะเงินกู้ที่เขาปล่อยนั่นจะเป็นสาเหตุที่ประธานชเวต้องรับเลี้ยงดูน้องหมวยไปอย่างดีประธานชเวไม่เข้าใจว่าเขาปล่อยกู้โดยไม่มีดอกเบี้ยแต่ทำไมคนขยันอย่างพ่อของน้องหมวยถึงต้องฆ่าตัวตายกันเขาจึงให้ยางจุงและดูยองไปสืบเรื่องนี้มาสรุปว่าเป็นประธานคิมที่แอบไปเก็บดอกเบี้ยจนทำให้พ่อน้องหมวยเครียดมากและก็ฆ่าตัวตายพี่หล่อที่ได้ฟังเรื่องนี้เขาก็จะช่วยประธานชเวโค่นล้มพวกประธานคิมส่วนผบ.มินเขาก็ค้นพบที่อยู่ของพวกพี่หล่อประธานคิมที่รู้ก็รีบเกณฑ์ลูกน้องไปจัดการทันทีแต่พอไปถึงพวกมันก็ไม่เจอใครเพียงแต่ประธานคิมเจอที่อยู่ของดูยองพวกมันได้มาจัดการดูยองยกแก๊งในขณะที่เมียของดูยองก็กำลังจะไปเปิดประตูพอดีดูยองที่รู้ทันเขาก็รีบเอาของมาขวางประตูไว้พอทั้งบอกให้เมียไปซ่อนตัวก่อนแล้วพวกของประธานคิมก็พังประตูเข้ามาแม้ดูยองจะเก่งแค่ไหนเขาก็สู้กำลังคนที่มีมากกว่าไม่ได้อยู่ดีไอประธานคิมถามหาที่อยู่ของยางจุงโดยมันสัญญาว่าถ้าหาดูยองยอมบอกมันจะไม่ฆ่าเมียของเขาแล้วประธานคิมก็มาหายางจุงมันโคตรจะเหี้ยมแม้ดูยองจะยอมบอกที่อยู่ของยางจุงแต่มันก็ฆ่าเมียเขาอยู่ดียางจุงที่รู้ว่าโคตรจะเดือดเขารีบเข้าไปจัดการประธานคิมแต่ไอประธานคิมก็เหลี่ยมจัดมันได้ใช้มีดที่ติดกับรองเท้าและก็เสื้อเกราะกันบริเวณท้องยางจุงที่รู้เขาก็แทงเข้าไปที่ตรงหัวไหล่แต่ด้วยสภาพร่างกายที่สะบักสะบอมยางจุงสู้แรงประธานคิมไม่ไหวในที่สุดเขาก็ถูกประธานคิมจัดการจนได้จากนั้นพวกของประธานคิมก็มาถล่มบ้านของประธานชเวในขณะเดียวกันที่พี่หล่อน้องหมวยไม่อยู่จะเหลือเพียงพี่เท่กับประธานชเว2คนพี่เท่สู้กับพวกมันสุดใจแต่ว่าถูกหัวหน้าจองจัดการแทงเข้าที่ท้องส่วนประธานชเวเขาที่มีปืนแต่ว่าพวกของประธานคิมก็มากันอย่างเยอะพี่เบิ้มได้เอาลูกน้องเป็นโล่กันกระสุนแล้วมันก็เข้าไปกระทืบประธานชเวแล้วประธานคิมก็มาฆ่าประธานชเวด้วยตัวเองพร้อมทั้งเอาเงินและทองคำไปหมดพี่หล่อและน้องหมวยที่มาถึงเขาก็รีบเข้าไปช่วยพี่เท่ทันทีส่วนประธานชเวเขาได้สิ้นใจตายแล้วเมื่อพี่เท่มาถึงโรงพยาบาลเนื่องจากเขาเสียเลือดไปมากและทางโรงพยาบาลไม่มีเลือดพี่หล่อจึงอาสาบริจาคเลือดเขาเต็มที่ตอนที่ 7 พี่เท่ได้พ้นขีดอันตรายส่วนน้องหมวยเธอก็ไม่อาจทนต่อเรื่องนี้ต่อไปน้องหมวยได้ตัดสินใจไปจากทุกคนเวลาผ่านไป1ปีพี่หล่อได้พี่เท่ได้ฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะแก้แค้นให้กับประธานชเวตอนนี้พวกเขาอาศัยอยู่กับพ่อบ้านโอพี่เท่และพี่หล่อพวกเขาอยากจะไปแก้แค้นแต่พ่อบ้านโอก็ไม่ยอมพวกเขาไปอยู่ดีแล้วน้องหมวยเธอก็ได้ส่งจดหมายมาหาพ่อบ้านโอตอนนี้เธออยู่ที่โรมตามที่เคยสัญญาไว้กับประธานชเว น้องหมวยเสียใจที่เธอไม่อาจอยู่ด้วยกับทุกคนเธอเสียใจเกินกว่าที่อยู่เกาหลีและพ่อบ้านโอก็เอาเงินทุนก้อนสุดท้ายมาให้พี่หล่อแล้วก็พี่เท่จากนั้นทั้งคู่ก็มาโผล่ที่โซลตามที่อยู่ที่พ่อบ้านโอให้มาปรากฏว่าที่นั่นเป็นห้องพักของน้องแว่นหลานสาวของพ่อบ้านโอตอนเช้าทั้งคู่ไปหาไอ้ผมยาวที่ตอนนี้เป็นไอ้ผมสั้นซะแล้วพี่เทพยายามชักชวนให้เขาช่วยจัดการประธานคิมแต่ด้วยอิทธิพลของมันก็ทำให้ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยพอผิดหวังพวกเขาก็ไปหาประธานมูลปรากฏว่าตอนนี้กิจการของประธานมูลถูกทำลายซะย่อยยับแล้วพวกเขาก็คุยกันพี่หล่อบอกว่าตอนนี้ประธานคิมมันได้ฆ่าประธานชเวดูยองแล้วก็ยางจุงหมดแล้วจากนั้นพี่หล่อและพี่เท่ก็มาล่าไอพี่หนวดพวกเขาถามถึงเรื่องบริษัทของประธานคิมแล้วพวกเขาก็รู้ว่าตอนนี้ประธานฮงไม่ถูกกับประธานคิมสุดๆทั้งสองคนจะหาข้อมูลเกี่ยวกับประธานฮงส่วนประธานคิมมันก็โคตรจะเดือดเพราะว่ามันยังไม่รับสัญญาสร้างตึกเลยประธานคิมจึงเรียกประธานฮงมากระทืบคลายเครียดจากนั้นพวกพี่หล่อก็ส่งข้อความหาประธานฮงว่าพวกเขาจะช่วยเมื่อหมดหนทางประธานฮงก็พบพวกพี่หล่อตามนัดพอมาถึงก็เหมือนเดิมประธานฮงให้พวกเขาดื่มแต่พี่เทก็บอกว่าเขาถูกผ่าตัดตับไปทำให้ไม่สามารถดื่มเหล้าได้พี่หล่อที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเขาก็จะเป็นต้องดื่มกับพวกประธานฮงแต่ปรากฏว่าสุดท้ายพี่หล่อคอโคตรจะแข็งตอนเช้าประธานฮงก็งงว่าเขามาอยู่ที่คอนโดได้ยังไงสรุปเมื่อคืนทั้งประธานฮงและผบ.มินพวกเขาเมาเละเทะต้องให้พี่หล่อและพี่เทพมาส่งที่ห้องแล้วพวกเขาก็เริ่มแผนการโดยหน่วยไซเบอร์ของกรมตำรวจพวกเขาจะอาศัยตอนที่ประธานฮงมาเจอประธานคิมแอบแฮ็กเข้ามือถือโดยมี2วิธีวิธีแรกคือให้ประธานคิมสแกน QR code จากนั้นเธอก็จะแฮ็กมือถือหรือวิธีที่2ก็คือการตัดสัญญาณมือถือและให้ประธานคิมเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเธอเพื่อทำการแฮ็กเข้ามือถือแต่ประธานฮงก็เครียดมากเขาอยากให้แผนการนี้สำเร็จผบ.มินก็บอกว่าเขาจะช่วยเหลือเต็มที่ดังนั้นให้ประธานฮงเชื่อมั่นในตัวเขาได้เลยจากนั้นทุกคนก็เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ในห้องประชุมพอประธานคิมมาถึงเขาก็สแกน QR code แต่ปรากฏว่ามือถือของเขาไม่มีแอปตู้เซฟอยู่เลยทุกคนรู้สึกสิ้นหวังแต่แล้วก็พบว่าไอ้ประธานคิมมีมือถือ2เครื่องแล้วผบ.มินก็เรียกประธานฮงมาคุยเขาจะต้องเผชิญหน้ากับประธานคิมและก็มือถือของมันมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ผบ.มีสัญญาว่าจะปกป้องประธานฮงเองว่าแล้วเขาก็เข้าไปดูแชทมือถือประธานคิมเพื่อลบไฟล์วิดีโอด้วยตัวเองสุดท้ายประธานคิมก็ยอมให้มือถือเขาไปพอเข้ามือถือได้พวกเขาแฮกเข้าเครื่องเพื่อสั่งการทำลายฮาร์ดดิสก์ในตู้เซฟทันทีพอจบเรื่องประธานฮงที่เห็นแผลเป็นบนใบหน้าพี่หล่อเขาอยากช่วยออกค่ารักษาให้แต่พี่หล่อก็บอกว่าไม่เป็นไรส่วนประธานคิมพอกลับมาที่คอนโดเขาก็พบว่าฮาร์ดดิสก์ในตู้เซฟได้ถูกทำลายไปแล้วมันนั้นโคตรจะโกรธสุดๆจากนั้นประธานคิมก็โทรหาพี่ตีเพื่อให้เขาตามหาที่อยู่ของบ้านโอตอนที่ 8 พอพี่ตีได้โทรศัพท์เขาก็ทำการค้นหาที่อยู่แต่แล้วผบ.มินก็เข้ามาทักทายแท้จริงพี่ตีเป็นคนของกรมตำรวจเขาเป็น spy กับประธานคิมแล้วพวกประธานคิมก็ออกคำสั่งตามล่าพ่อบ้านโอทันทีส่วนพวกพี่หล่อก็ให้พี่หนวดตามหาข้อมูลเกี่ยวกับพี่เบิ้มพวกเขาอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกลูกน้องประธานคิมในขณะเดียวกันที่น้องแว่นก็เข้ามาพอดีและพี่เบิ้มส่งรูปพ่อบ้านโอมาพร้อมทั้งบอกให้พวกเขามาหาและก็ห้ามแจ้งตำรวจไม่งั้นพ่อบ้านโอได้ตายแน่ น้องแว่นที่รู้ดังนั้นเธอก็ใจพวกพี่หล่อด้วยเธอที่เป็นนักธนูทีมชาติน้องแว่นก็เตรียมธนูไปจัดการกับพวกมันแต่แค่พวกเขาอาจจะไม่พอดังนั้นพวกเขาโทรหาประธานมูลให้ช่วยอีกแรงพอมาถึงประธานมูลโคตรจะบ้าสงครามเขาทาหน้าดำเตรียมรบเต็มที่จากนั้นพี่หล่อและพี่เท่พวกเขาเข้าไปทางประตูใหญ่ส่วนประธานมูลและน้องหมวยพวกเขาแอบเข้าไปทางประตูหลังพอมาถึงพี่หล่อและพี่เท่แม้คนจะน้อยกว่าแต่พวกเขาเตรียมตัวมาอย่างหนักรวมถึงน้องแว่นก็คอยยิงธนูช่วยอีกแรงทำให้พวกเขาจัดการพวกประธานคิมได้อย่างไม่ยากเย็นหัวหน้าจองมันที่เห็นว่าถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปจะต้องเสียท่าแน่มันจึงขึ้นไปจัดการน้องแว่นแต่ประธานมูลก็เข้ามาขวางซะก่อนทางด้านพี่หล่อเขาก็สู้กับเพิ่มตัวต่อตัวคราวนี้เป็นพี่เบิ้มเองที่ต้องอึ้งกับพลังหมัดของพี่หล่อส่วนทางด้านประธานมูลที่กำลังจะเสียท่าพี่เทเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแล้วเขาก็จัดการกับประธานจองได้อยู่หมัดส่วนพี่หล่อเขาก็จัดการพี่เบิ้มได้แล้วประธานมูลก็สอบปากคำหัวหน้าจองให้มันบอกที่อยู่ของพ่อบ้านโอประธานมูลขู่จะแทงหนอนน้อยของมันสุดท้ายหัวหน้าจองก็ยอมบอกส่วนพี่เบิ้มพวกเขาก็ขอให้ประธานมูลสอบปากคำว่าทองคำอยู่ที่ไหนส่วนพวกเขาและน้องแว่นก็จะไปช่วยเหลือพ่อบ้านโอจากนั้นพี่หล่อโทรบอกที่อยู่ของประธานคิมให้กับผบ.มินแล้วผบ.มินก็เรียกตัวพี่ตีเข้ามาช่วยเพื่อสืบหาข้อมูลซะหน่อยพี่ตีมาเลยโทรบอกประธานคิมว่าจะมีพวกตำรวจเข้ามาแล้วพวกมันก็ไหวตัวทันพอพวกตำรวจไปตรวจสอบก็ไม่พบอะไรแล้วพวกพี่หล่อก็มาพบผบ.มินเพื่อให้เขาสอบปากคำหัวหน้าจองจากนั้นผบ.มินก็บอกให้พวกเขาอย่ายุ่งเรื่องนี้เดี๋ยวพวกตำรวจจัดการเองส่วนทางด้านประธานมูลเขาที่ซ้อมพี่เบิ้มแต่มันก็ไม่ยอมเปิดปากอยู่ดีว่าทองคำอยู่ที่ไหนพี่หล่อพี่เท่และน้องแว่นก็กลับหาประธานมูลในขณะเดียวกันที่พี่เบิ้มมันก็กัดลิ้นตัวเองทำให้พวกเขาทิ้งพี่เบิ้มไว้และโทรเรียกรถพยาบาลรักษาทันทีส่วนผบ.มินเขาที่แวะร้านกาแฟแต่ว่าก็ถูกวางยาพิษในขณะเดียวกันที่ประธานฮงเขาก็รับวิดีโอลับจากประธานคิมประธานฮงรีบโทรหาผบ.มินทันทีแต่ผบ.มินตอนนี้เขาเกือบจะหมดสติผบ.มินจึงรีบขอเกลือเพื่อล้างท้องทันทีและลูกน้องของผบ.มินเขาเองก็ถูกพวกประธานคิมตามฆ่ายกแก๊งแล้วประธานคิมก็โทรหาพี่หล่อและพี่เท่บอกให้พวกเขามาหาแล้วก็ห้ามแจ้งตำรวจเด็ดขาดและพี่หล่อพี่เท่และน้องหมวยก็จะไปช่วยพ่อบ้านโอด้วยกันโดยพวกเขาให้น้องแว่นลงจากรถก่อนเพื่อตามไปสมทบที่หลังแท้จริงพวกเขาไม่อยากให้น้องแว่นต้องมาเสี่ยงพอพี่หล่อและพี่เท่มาถึงก็ปรากฏว่าไอพี่แว่นที่ถูกดูยองปาดคอไปมันยังไม่ตายพี่แว่นสั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการพวกมันทันทีแต่พี่หล่อและพี่เท่เขาจะโหดพวกเขาสู้อย่างสุดฤทธิ์พอพวกมันใกล้จะแพ้ประธานคิมก็ขู่ว่าจะฆ่าพ่อบ้านโอพวกเขาไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมประธานคิมแต่แล้วน้องหมวยก็ยิงธนูไปโดนแขนของประธานคิมและพี่แว่นก็พาตัวประธานคิมหนีไปส่วนพ่อบ้านโอก็ได้รับความช่วยเหลือไปได้ทันและพวกตำรวจก็เข้ามายึดทรัพย์พวกประธานคิมและพวกพร้อมทั้งจับกุมพี่ตีด้วยผบ.มินเขาที่ล้างท้องทันก็ทำให้รอดมาได้รวมถึงลูกน้องเขาด้วยตอนนี้ประธานคิมถูกประกาศจับพี่หล่อบอกว่าคนเดียวที่รู้ทางหนีของประธานคิมก็คือจางโดผบ.มินก็พยายามตามตัวจางโดแต่มีเพียงเลขบัญชีเท่านั้นพวกพี่หล่อเลยมาปรึกษาพี่หนวดแล้วก็ได้ไอเดียว่าให้โอนเงินทั้ง10 ล้านวอนให้จางโดแล้วก็โน้ตเบอร์โทรไว้สุดท้ายจางโดก็โทรกลับมา พวกพี่หล่อต้องการให้เขาช่วยหาทางหนีของประธานคิม เขาอยากที่จับตัวมัน จางโดจึงบอกว่าเขาจะได้เงินพันล้านวอน ถ้ายอมโอนมา เขาก็จะบอกเอง และพี่หล่อพี่ตีก็มาขอเงินจากประธานฮง เขาที่อยากจัดการกับประธานคิมให้ได้จึงยอมให้ไป พอโอนเงินให้แล้ว จางโดก็บอกว่าประธานคิมจะหนีทางเรือ และทางเดียวที่จับมันได้ ก็คือต้องขึ้นเรือตามประธานคิมไป ว่าแล้วพวกเขาก็ขึ้นเรือ พี่หล่อได้เผชิญหน้ากับประธานคิม ส่วนพี่เท่เจอกับพี่แว่น เขาจัดการใช้ปืนช็อตไฟฟ้าจัดการซะ แล้วพี่เท่ก็เจอพี่เบิ้ม พวกเขาสู้กันตัวต่อตัว พี่เท่อาศัยความได้เปรียบด้านสถานที่ จัดการพี่เบิ้มได้ในที่สุด ส่วนพี่หล่อเขาใช้ทักษะทั้งหมดที่มีสู้กับประธานคิม แล้วเขาที่รู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมประธานคิม ก็สามารถจัดการได้ในที่สุด พอจัดการเสร็จ พวกเขาก็เจอทองคำที่ประธานคิมเอาไปจากประธานชเว พวกเขาได้มาสมทบประธานฮง เมื่อจบเรื่องประธานฮงก็ถามว่าทองคำพวกนี้จะเอาไปทำอะไร พี่หล่อเลยบอกว่า เขาจะทำตามความต้องการของประธานชเว โดยการสร้างมูลนิธิช่วยเหลือผู้คน ประธานฮงที่เห็นความตั้งใจพวกพี่หล่อ เขาก็จะนำทองคำเหล่านี้ไปสร้างโรงพยาบาล เพื่อผู้ยากไร้ พี่หล่อเองก็อยากเอาชื่อประธานชเว ไปใส่ในโรงพยาบาลด้วย และประธานฮงก็มอบทองคำให้กับพี่หล่อเลยพี่เท่ โดยเขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง จากนั้นพี่หล่อเลยพี่เท่ก็กลับมาหาแม่ที่มูลนิธิเด็กกำพร้าอย่างมีความสุข และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง bloodhounds ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ